สวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกท่านนะพบกับผมต้น Day Trader Channel นะครับ วันนี้มีระบบดีๆนะครับสำหรับใครที่ชอบเทรดสั้นนะครับ มาแนะนำนะครับกับ indicator บน TradingView นะครับวันนี้ใช้งานฟรี นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาแนะนำนะครับการใช้งานแล้วก็ตั้งค่ารวมไปถึงในส่วนของ Backtest เบื้องต้น นะครับ เหมาะสำหรับสายเทรดสั้นหรือ Day Trade จริงๆนะครับตัวนี้นะครับลองไปใช้ดูกันได้ อันดับแรกนะครับ เปิดกราฟเปล่ามาใช่ไหมครับ เราทำการ add indicator นะครับนะไปที่ indicator จากนั้นค้นหาคำว่า TUX นะครับ ก็จะเจอกับตัวแรกตรงนี้ นะครับ ของ Radiance นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ TUX หรือ Tux EMA Scalper นะครับ Super Trend นะกดเข้าไปครับจากนั้นก็กดกากบาทออกมา เพื่อนๆก็จะพบกับ indicator นะครับค่อนข้างยุ่งเหยิงพอสมควรนะครับดูอย่างนี้ไม่รู้เรื่องแน่ๆไม่รู้จะเทรดยังไงนะครับผมก็เลยมีการปรับ ออกไปบางส่วนนะครับโดยทำการตั้งค่า นะครับตั้งค่าตรงนี้ นะครับปรับค่านะครับ factor PD แล้วก็ length นะครับ ตามผมได้เลยนะครับ ตัวแรกนะ factor ปรับจาก 3 เป็น 4 นะครับ PD เปลี่ยนจาก 7 เป็น 3 นะครับแล้วก็ length เนี่ย เปลี่ยนจาก 20 เป็น 21 นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ไปฟิลเตอร์ส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ก็เข้าไปแก้ไขอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นไปที่ Style นะครับ Style ผมจะเอา Super Trend ออกไปนะครับ ตรงนี้นะเป็นเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เลย แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวภาษาญี่ปุ่นนะตรงนี้ติ๊กออกไป 2 อัน นะ จากนั้นก็ ตัว shape ตรงนี้ก็เอาออกไป นะครับ เพราะว่ามันจะเยอะค่อนข้าง รกนะครับ ตรงนี้ก็กดโอเค จากนั้นนะครับก็ซูมกราฟมาดูเพื่อนๆจะเห็นกับ เส้น EMA ก็เหมือนเส้น EMA ทั่วไปนี่แหละ แต่มันจะมีตัวกรองสัญญาณหรือ Signal เข้าเทรด ก็คือจะมีลูกศรบอกนะครับว่า ลูกศรตัวนี้เมื่อแท่งปิดให้เข้าเทรดนะครับ อย่างถ้าตรงนี้จะเป็น sell ถ้าสีเขียวนี่จะเป็น buy เพื่อนสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ หากไม่ชอบสีชมพูก็ปรับเป็นสีแดงก็ได้เช่นกัน นะครับ ตรงนี้ จะเป็นแดง กับเขียวแบบนี้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็ วิธีการเข้าเทรดนะครับก็ง่ายๆเลยครับตามสัญญาณได้เลยนะครับส่วนที่เราใช้ EMA เข้ามาเนี่ยถามว่าถ้าเอา EMA ออกไปเนี่ย มันเทรดได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าEMA เนี่ยจะเป็นตัวกรองว่าให้เรารู้ว่าตอนนี้ราคามีการกลับตัวหรือ sideway หรือมีการปรับเป็นเทรนอะไรยังไงอย่างไรเราก็ได้รู้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเทรดสั้นนะเพราะว่ากราฟจะค่อนข้าง กระชากกว่า time frame ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยว backtest ผมจะ backtest ให้ดูนะครับว่ามันมี win rate อะไรอัตราเท่าไหร่นะครับ ผล backtest 10 position นะครับออเดอร์ย้อนหลังนะครับอันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับวิธีการเข้าเทรดก็ไม่ยากนะครับเมื่อสัญญาณโผล่มาเพื่อนๆทำการเข้าเทรดเมื่อแท่งปิดให้ดูตรงนี้ชัดๆเลยนะเมื่อแท่งปิดปุ๊บเข้าทันทีนะครับนะเข้าทันที นะก็ market ไปเลยนะจากนั้น stop loss แนะนำให้วาง stop loss ใต้เส้น EMA บวกลบเล็กน้อยนะครับบวกลบเล็กน้อยถ้ามี เนี่ยถ้าอย่างตัวเนี้ยมีแท่งก่อนหน้าที่มันอยู่ใกล้ EMA ก็อาจจะอยู่เหนือแท่งเล็กน้อยประมาณนี้นะครับก็10 position ย้อนหลังนะครับล็อต1นะครับ win 1นะครับล็อต2 win 1นะครับอันนี้เป็นไม้ที่ได้นะ ล็อต2 win 2นะครับอันนี้ล็อต2 win 3นะครับ ล็อต2 win 4นะครับล็อต2 win 5ล็อต3 win 5ล็อต3 win 6นะครับและตรงนี้ก็รอปิดออเดอร์ล็อต3 win 6นะครับ6นะครับเรา risk reward ที่1:2ใช่ไหมครับ RR นะครับ RR 1:2นะครับ3จริงๆได้10ไม้แต่ตรงนี้พอดีตลาดปิดนะครับก็ถือว่าอ่ะโอเคมองแค่9ก็ได้นะครับได้เหมือนกัน นะครับทีนี้เนี่ย วิธีการมองเนี่ยนะครับก็ใช้หลักการบริหารเงินนั่นแหละนะครับโดยที่เวลาเราทำกำไรเนี่ย เราจะคาดหวังกำไรที่100อันนี้ผมยกตัวอย่างนะเพื่ออาจจะมองเป็น50ดอล10ดอล5ดอล1ดอลแล้วแต่เรานะแต่ให้ดู หลักการบริหารเงินก่อนนะครับ เวลาได้เนี่ยเราได้2เท่าถูกไหมเวลาเสียเราเสียเท่าเดียวเท่าเดียวก็คือ สมมติ คุณมองกำไรอยู่ที่100เวลาคุณเสียคุณจะเสียแค่ครึ่งหนึ่งอ่ะนึกออกไหมก็คือ50ตรงนี้ถ้าสมมติคุณเป็น10ดอลนะเป็น10ดอลก็10แล้วก็เสีย5นะครับดอลลาร์นะครับทีนี้ก็คูณไป6คูณ10นะเพราะว่าเราชนะ6ไม้แพ้3ไม้ใช่ไหมนะคูณกำไรส่วนการ วาง position คุณต้องไปคำนวณเอาเองนะครับว่า ระยะห่างกราฟประมาณนี้ระยะห่าง position ประมาณนี้เราต้องออกหลอตเท่าไหร่ อย่างที่ผมเคยบอกถ้าระยะมันห่างมากจากเดิมคุณเคยออก 0.1 หลอตคุณอาจจะต้องลดเหลือ 0.05 หรือ 0.04 0.03 ตามลำดับที่เวลาเราวาง TP แล้วมันจะได้กำไรประมาณ 10 ดอลคือบวกลบไม่ควรเกินอาจจะ 9 หรือ 11 ไม่ควรเกินนี้ตรงนี้ก็อาจจะ 6 หรือ 4 ไม่ควรเกินนี้เพราะว่าถ้าเกิดคุณยังวางออเดอร์เท่าๆกันเช่นคุณออก 0.1 กราฟจะห่างแค่ไหนหรือกราฟจะสั้นแค่ไหนระยะ TP นะเนี่ยและระยะ TP ตรงนี้ครับมันไม่เท่ากันนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้ นะกับตรงเนี้ย หรือตรงเนี้ยมันจะไม่เท่ากันเนี่ยยิ่งตรงเนี้ยเนี่ยอันนี้กว้างหน่อยตรงนี้คุณอาจจะออก 0.005 โทษที 0.05 สมมตินะครับตรงนี้มันสั้นๆถ้า 0.05 มันได้ไม่ถึง 10 ดอลแน่ๆคุณอาจจะ 0.09 หรือตรงนี้สั้นๆกว่านั้นก็ 0.1 ประมาณนี้คุณต้องคำนวณตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นข้อผิดพลาดถ้าเกิดเราไม่คำนวณให้ดีตรงนี้นะครับคุณโอเคมาต่อ ก็นะครับ60ก็เป็น60เนาะ60 ดอลลาร์สมมตินะครับยกตัวอย่าง นะครับเวลาเสียที่3คูณ5ครับ5 3 15 15 ดอลลาร์ นะครับ15 ดอลลาร์ก็เอาตัวกำไรเนี่ยมาลบตัวที่ทุนคุณขาดทุนไปของวันนี้นะของวันที่เทรดนะครับ นะบวกลบกันนะครับ60นะครับลบ15ก็จะเหลือเท่าไหร่นะครับ45 ดอลลาร์ใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่คุณเทรดมาเนี่ยชนะ6แพ้3เนี่ยใน1วันสมมติใน1วันคุณเทรดอยู่ประมาณ10ไม้นะครับ scalping เทรด คุณก็ได้กำไรอยู่ที่45ดอล นะครับ15 ดอลลาร์ครับอันนี้คือกรณีที่10นะแต่ถ้าเป็น100คุณก็อาจจะเป็น450แค่เพิ่มหลักขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นแค่1นะครับแค่1กับ 0.5 เนี่ยคุณก็อาจจะลดหลั่นกำไรกันไป นะครับอันนี้เป็นตัวหนึ่งส่วนตรงนี้ก็เป็น backtest ของตัวคริปโตก่อนหน้านี้เป็นคู่เงินนะครับอันนี้ก็ย้อนหลังนะครับคริปโต ก็จะเป็นตรงตั้งแต่ตรงนี้เนาะ ก็สัญญาณมาก็เข้าถือตามระบบเลยนะครับ ล็อต1ล็อต2นะมาถึงเปิดเลยล็อต1ล็อต2นะก็ไม่ต้องตกใจเลยครับระบบมันจะ run ไปเรื่อยๆนะครับสัญญาณจะ run ไปเรื่อยแล้วก็กราฟก็ดำเนินการของมันไปเพราะฉะนั้นเราไปควบคุมตลาดไม่ได้แล้วครับเราก็ต้องทำตามกฎที่เราได้ลองใช้ indicator หรือระบบเทรดของเรานะครับนะซึ่งถ้าเรามองว่าเอ้ย win rate มันดีเหมาะกับเราด้วยเราชอบแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับล็อต2 win 1ล็อต2 win 2ล็อต3 win 2ล็อต4 win 2นะครับ ล็อต4 win 3นะครับล็อต4 win 4นะครับแล้วก็ล็อต5 win 4นะครับแล้วก็ล็อต5 win 5นะเท่ากับตรงนี้นะครับ อะไรครับ 5 ต่อ 5 ก็คือมองไว้เลยครับ 10 ไม้ คุณชนะ 5 คุณแพ้ 5 win rate 50 50 ชิลอยู่แล้วครับ1ต่อ2 win rate 50 50 ยังไงก็อยู่ได้นะครับนะครับยังไงก็อยู่ได้นะครับทีนี้ก็มาดูนะครับ ก็เป็น risk reward 1ต่อ2ใช่ไหม RR นะครับเวลาได้ได้ 2 เท่าเวลาเสียเสีย 1 เท่าพอนะครับ ก็มองอยู่ที่ 5 ไม้ชนะนะครับ แพ้ 5 ไม้เหมือนเดิมนะครับสมมติอันนี้คูณ 100อันนี้คูณ 50 นะครับการตั้งออเดอร์ก็เหมือนกันคำนวณเอาว่าถ้าคุณ TP คุณจะได้ประมาณ 199 หรือ 101 หรือ 100 ประมาณนี้เอาประมาณนี้เพราะฉะนั้นจูนเงินให้ดีนะครับไปตั้งค่าตัว setup คำนวณให้ดีนะเพราะว่าคู่เทรดแต่ละคู่เวลาออกจำนวน position มันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับคำนวณให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นมองเป้าไปที่กำไรคุณต้องได้ 100 หรือประมาณนี้บวกลบ แล้วก็เวลาขาดทุนคุณจะ stop loss อยู่ที่ประมาณนี้บวกลบนั่นเองนะครับนี้ก็จะกลับ 500 นะครับ แล้วก็นี่55 25 250นะครับก็คือครึ่งหนึ่งแหละนะครับดอลลาร์ก็เอามาบวกลบในวันหนึ่งที่คุณเทรด10 ไม้เนี่ยนะก็จะเหลืออยู่ที่อะไร250 นั่นหมายว่าวันนี้ที่คุณเทรดปุ๊บคุณได้กำไรอยู่ที่ 250 นะอย่าลืมชนะ 5 แพ้ 5 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารเงินเนี่ยนะครับสำคัญเลยทีเดียว ระบบไหนก็ตามครับบริหารเงินต้องมาที่1นะมันจะทำให้เราอยู่บนตลาดนี้ได้ นะครับสำหรับ indicator ตัวนี้ก็ใช้งานฟรีที่ TradingView ก็ลองไป ทดสอบใช้งานกันดูได้นะครับตัวนี้นะครับถ้าไม่มั่นใจก็ demo ก่อนนะครับลอง demo ลอง backtest กันดูก่อน ถ้าคิดว่าโอเค เข้ากับเราที่เราชอบก็จัดได้เลย นะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดู นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆอะไรต่างๆ ก็จะมาแบ่งปันแนวทางเหมือนเดิม แต่ว่าผมอาจจะต้องขอ test ดูก่อนว่ามัน work ไหมถ้า work สำหรับตัวผมเองก็อาจจะมาแบ่งปันแนวทางให้กับเพื่อนๆเพื่อไปต่อยอดกันต่อไป นะครับ วันนี้คงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ